คุณเคยตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วรู้สึกเหมือนมีมือใครบางคนบีบรัดลำคอ ทั้งที่ในห้องคุณอยู่คนเดียวไหมครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับชัยวัฒน์นักธุรกิจหนุ่มวัย 35 ปี รูปร่างสูงโปร่ง ผิวคล้ำแดดจากการทำงานกลางแจ้ง เขาสวมใส่เสื้อผ้าภูมิฐาน แต่ก็ทะมัดทะแมง ดวงตามีแววความมุ่งมั่นและทะเยอทะยานอยู่เสมอ ชัยวัฒน์ได้รับมรดกเป็นโรงพยาบาลอาณานิคมเก่าแก่แห่งหนึ่ง ในอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ซึ่งตั้งอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองมาก ตอนนี้มันอยู่ในสภาพทรุดโทรมจนแทบจะพังลงมาอยู่แล้ว ชัยวัฒน์ตั้งใจจะมาประเมินมูลค่าแล้วรีบขายทิ้งไปซะ เมื่อเขาก้าวเท้าเข้าไปในตัวอาคารครั้งแรก กลิ่นอับชื้นของไม้ผุ ผสมกับกลิ่นยาฉุนเก่าๆ มันตีเข้าจมูกทันที ผนังปูนเก่าแตกร้าวเป็นทางยาว เถาวัลย์เลื้อยปกคลุมหนาแน่น จนแสงสว่างแทบส่องไม่ถึง ทุกย่างก้าวของเขา เสียงมันก้องไปทั่วโถงทางเดินที่เงียบสนิท แสงไฟฉายจากมือส่องกระทบกับหยากไย่หนาเป็นพุ่ม และคราบดำๆตามผนัง มันให้ความรู้สึกวังเวงและกดดันอย่างบอกไม่ถูก ราวกับมีบางสิ่งจ้องมองมาจากมุมมืดตลอดเวลา ชัยวัฒน์ก็เริ่มเจอเรื่องแปลกๆที่อธิบายไม่ได้ แรกๆมันเป็นแค่เสียงกระซิบแผ่วๆ เหมือนลมพัดผ่านหู เขาคิดว่าคงเป็นเสียงผนังร้าว หรือไม่ก็หนู แต่แล้วมันก็เริ่มหนักขึ้น บางทีเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเหมือนคนเดินผ่านในระยะไกล หันไปมองก็ไม่มีใคร บางครั้งก็มีของตกเองโดยไม่มีเหตุผล เขาพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายทุกครั้ง แต่ความรู้สึกไม่สบายใจมันเริ่มก่อตัวขึ้นช้าๆ มือเขาสั่นนิดๆ โดยไม่รู้ตัว หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้น เหงื่อเย็นๆ ซึมออกมาที่แผ่นหลัง จนมาถึงคืนนั้น เขาตัดสินใจจะเข้าไปรื้อถอนสิ่งกีดขวางในห้องเก็บศพเก่าที่อยู่ชั้นใต้ดิน มันมืดสนิท กลิ่นอับชื้นแรงกว่าที่อื่นหลายเท่า แล้วตอนที่เขาใช้ไฟฉายส่องเข้าไปในมุมมืด ภาพที่เห็นมันทำให้เลือดในกายชัยวัฒน์เย็นเฉียบ ตรงหน้าเขาคือโครงกระดูกมนุษย์ ในชุดพยาบาลเก่าๆ ถูกล่ามโซ่ตรึงไว้กับผนัง และทันใดนั้นเอง ร่างของพยาบาลชุดวัยเก่าๆ เปื้อนคราบเลือดแห้งกรัง ก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า พร้อมเสียงกรีดร้องโหยหวนที่บาดลึกเข้าไปในโสตประสาท ชัยวัฒน์ตัวแข็งทื่อ ความเชื่อทุกอย่างที่เขายึดมั่นมาตลอดพังทลายลงในพริบตา ชัยวัฒน์เดินสำรวจไปเรื่อยๆ อยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบแผ่วๆ ใครอยู่ตรงนั้น เขาพูดออกไป ความเงียบตอบกลับมา มีแค่เสียงลมพัดวูบหนึ่งผ่านช่องหน้าต่างที่แตก คงลมมั้ง เขาพึมพำกับตัวเอง หลังจากนั้นไม่นาน ตอนที่เขากำลังก้มดูเอกสารเก่าๆ จู่ๆปากกาก็กลิ้งตกจากโต๊ะ ทั้งที่มันวางนิ่งอยู่ตั้งนาน เขาก้มเก็บขึ้นมาวางใหม่ แต่อีกไม่นานต่อมา มันก็ตกลงมาอีกครั้ง ชัยวัฒน์เริ่มรู้สึกแปลกๆ เหงื่อเย็นๆซึมออกมาจากฝ่ามือ หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้น ต้องเป็นตึกทรุดตัวหรือไม่ก็มีหนู เขาพยายามบอกตัวเอง คืนนั้นเอง ชัยวัฒน์ตัดสินใจไปสำรวจห้องเก็บศพเก่าที่เขาตั้งใจจะรื้อถอน กลิ่นอับชื้นยิ่งคละคลุ้งกว่าที่อื่นหลายเท่า ไฟฉายส่องไปทั่ว เขาเริ่มรื้อถอนซากปรักปรักหักพังออก แล้วก็ ชัยวัฒน์เห็นมัน โครงกระดูกมนุษย์ในชุดพยาบาลเก่า ถูกล่ามโซ่ตรึงแน่นติดกับผนัง ทันใดนั้น ร่างของพยาบาลชุดวัยเก่าๆ เปื้อนคราบเลือดแห้งปรัง ก็ปรากฏตัวตรงหน้า พร้อมเสียงกรีดร้องโหยหวนจนแก้วหูแทบแตก หลังจากวันแรกผ่านไป ชัยวัฒน์ก็เริ่มคุ้นชินกับบรรยากาศวังเวงของโรงพยาบาลเก่าที่ราชบุรี แต่ก็มีบางสิ่งที่มันเริ่มจะแปลกไป ตอนแรกคือเสียง เสียงกระซิบแผ่วๆ เหมือนมีลมพัดผ่านหู ทั้งที่ในห้องมันปิดสนิท ชัยวัฒน์คิดว่าคงเป็นแค่เสียงจากลมที่ลอดตามรอยร้าวตึกเก่าๆ แล้วก็มีเงา เหมือนคนเดินผ่านแวบๆที่หางตา เขาก็หันไปมอง ไม่มีใคร ก็ปลอบใจตัวเองว่าคงเป็นแค่เงาเถาวัลย์ที่ไหวอยู่ข้างนอกนั่นแหละ แต่แล้วมันก็เริ่มถี่ขึ้น ปากกาบนโต๊ะอยู่ๆก็หล่นลงมาเอง ไฟฉายที่วางไว้ก็กลิ้งตกลงจากขอบหน้าต่าง เขาเริ่มรู้สึก เย็นวาบไปทั้งตัว หัวใจเต้นถี่ขึ้น มองไปรอบๆในความมืด มีแต่หยากไย่กับเงาของตัวเอง เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามันคืออะไร คืนนั้น ชัยวัฒน์ตัดสินใจลงไปสำรวจห้องเก็บศพเก่า เพื่อรื้อถอนของรกๆออก พอเขาเปิดประตูห้องออก กลิ่นสาบ กลิ่นคาวเลือดเก่าๆ มันก็ลอยคละคลุ้ง แสงไฟฉายส่องเข้าไป เห็นคราบเก่าที่ผนัง เขาเดินเข้าไปเพื่อจะรื้อสิ่งกีดขวางบางอย่าง จู่ๆแสงไฟฉายก็ไปกระทบเข้ากับบางสิ่งที่อยู่ตรงผนัง มัน คือ โครงกระดูกมนุษย์ ถูกล่ามโซ่ตรึงไว้กับผนังห้องในชุดพยาบาลสีขาวขาดวิ่น หัวใจของชัยวัฒน์แทบหยุดเต้น มือเขาสั่นจนไฟฉายแทบจะหลุดมือ แล้วทันใดนั้นเอง เสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้น ร่างของพยาบาลชุดวัยเก่าๆ เปื้อนคราบเลือดก็ปรากฏตัวตรงหน้า ดวงตาว่างเปล่า แล้วภาพหลอนก็ถาโถมเข้าใส่ชัยวัฒน์ ชัยวัฒน์เห็นผู้บริหารโรงพยาบาลในอดีต พวกเขาใส่ร้ายพยาบาลสาวว่าขโมยยาทำให้คนไข้ตายจากความโลภ ภาพเธอถูกจับมัด ถูกทรมานอย่างไร้มนุษยธรรม เสียงหวีดร้องเจ็บปวดก้องอยู่ในหัวเขาจนสุดท้าย ร่างก็ถูกทิ้งไว้ในห้องเก็บศพแห่งนี้ ความจริงที่โหดร้ายตีแสกหน้าชัยวัฒน์จนเขาสะดุ้งเฮือก ความมุ่งมั่นจะขายทิ้งสลายหายหมดสิ้น โลกของชัยวัฒน์พังทลายในพริบตา เขาล้มลงนั่งกับพื้นเย็นเฉียบ ตัวสั่นเทิม มือยังชาหนึบเหมือนถูกบีบรัด ไม่เคยคิดจะเชื่อเรื่องพวกนี้เลย แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่มรดกไร้ค่าแล้ว มันคือความอยุติธรรมที่ฝังลึก ชัยวัฒน์ยกเลิกการขายโรงพยาบาล เริ่มสืบค้นเรื่องราวในอดีตอย่างจริงจัง เขารู้สึกต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกจองจำ แต่ถึงวันนี้แม้จะพยายามแค่ไหน ภาพพยาบาลชุดวัยเก่าเปื้อนเลือดกับเสียงกรีดร้องโหยหวนในห้องเก็บศพเก่า ยังคงตามหลอกหลอนชัยวัฒน์อยู่เสมอ ไม่ว่าหลับตาหรือลืมตา มันยังคงชัดเจนอยู่เสมอ เป็นตราบาปติดตัวชัยวัฒน์ไปตลอดชีวิต